วันนี้ผมมาแจกวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ
สวัสดีครับผมวสินทร์อินดี้นะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ค่อยได้เจอกันมานานนะครับก็หายหน้าหายตาไปสักระยะหนึ่งได้เนาะนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาวัตถุมงคลเอาสิ่งดีๆมาแจกนะเนื่องจากว่านะครับไอ้ไข่บอกให้แจกนะทำไมผมถึงบอกว่าไอ้ไข่ถึงบอกให้แจกนะครับก็คือวันหนึ่งนะครับผม ได้ครับฝันเห็นไอ้ไข่นะครับเขาก็บอกว่า ให้ทำคลิปนะครับสำหรับแจกวัตถุมงคลไอ้ไข่บ้างนะครับในช่วงนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะผมก็เลยจะมาทำคลิปนะครับเป็นคลิปแจกนะวันนี้สิ่งที่ผมจะแจกนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะครับผมจะเอามาให้ดูนะในช่วงท้ายรายการนะแต่ก็ฟังรายการไปก่อนเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเคยฟังผมพูดนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์นี้ในเรื่องประสบการณ์ต่างๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดขึ้นมานะครับผมพูดขึ้นมาด้วยความจริงทุกประการนะครับในการอ้างอิงในการสิ่งที่ผมประสบพบเจอในตัวเองนะครับไม่ได้ทำให้แบบ เชื่อหรืองมงายอะไรมากมายนะแต่ถ้าเราศรัทธาหรือว่าเราบูชาวัตถุมงคลนะครับก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะแต่วันนี้นะครับก็มีคำมา พูดหรือว่ามาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีเทคนิคนะแล้วก็คำตอบคำเล่าที่หลายๆคนทักมาระหว่างที่ผมไม่ค่อยที่จะได้มาทำคลิปนะอันดับหนึ่งเลยนะครับวันนี้ ผมจะมาตอบคำถามนะครับ เรื่องแรกนะครับในที่จะตอบคำถามมีหลายคนที่ถามผมเข้ามาเกี่ยวกับสุขภาพนะสุขภาพของผมนะครับก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับแต่ว่าก็ยังมี ผลข้างเคียงอยู่ที่จะให้ผมนั้นได้ไปเจาะเนื้อเยื่อไตในวันที่ 19 เมษายนนี้นะครับเจาะเนื้อเยื่อไตเพื่อดูว่านะครับไตของผมเนี่ยนะครับเกิดการปฏิเสธอยู่หรือไม่ต้องปรับยาตัวไหนไหมนะครับปกติคนอื่นก็หายไปหมดแล้วแหละดีหมดละ เหลือผมเล็กๆน้อยๆนะครับต้องซ่อมแซมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีวันที่ บาดเจ็บมันก็ต้องมีวันที่จะหาย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะบางคนถามกันเข้ามาเยอะว่า ผมนะครับพี่ประสินยังมีวัตถุมงคลแบ่งอยู่หรือไม่นะครับนะอยากจะได้รูปภาพนะก็มีเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น รูปภาพแล้วก็หลายๆอย่างนะแต่วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะเอามา ทำคลิปแจกนั่นเองนะครับในเรื่องช่วงสงกรานต์นะช่วงโควิดก็ระวังตัวเองด้วยนะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะในเรื่องของการเดินทางแต่สิ่งที่ผมจะแจกมี2อย่างนะครับที่ผมจะแจกนี่นะครับสิ่งที่ผมจะแจกคือสิ่งนี้คือ เป็นภาพอะคริลิกนะครับภาพอะคริลิกเป็นแบบนี้เลยนะ ผมสไลด์ให้ดูตรงหน้าจอด้านหลังเป็นแบบนี้นะของแท้ต้องมียันนะต้องมียันแบบนี้เลยนะ แต่ว่านะครับเรา ไม่ต้องคิดกังวลนะครับถ้าเราได้วัตถุมงคลแบบนี้ไปนะจุดสังเกตเราต้องดูที่ตัวยันมีตัวประทับไหมเป็นรอยปั๊มนะครับเป็นรอยปั๊มยัน แบบเป็นรอยปั๊มเข้าไปนะครับผมเราก็สังเกตดูว่าเป็นของแท้เนาะ ก็เอาไปบูชานะครับสำหรับคนที่ไม่มีหรือว่าคนงบน้อยนะครับช่วงนี้บอกได้เลยนะว่าช่วงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับทำให้เรา กล้าที่จะต่อสู้ฝ่าฟันช่วงนี้นะครับบอกได้เลยว่าถ้าเราไม่เข้มแข็งพอนะครับอยู่ยากถ้าเราคิดไม่เป็นก็อยู่ยากเช่นเดียวกันมีหลายคนหลายท่านนะครับได้ทักมาปรึกษาของผมนะในเรื่องของ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะทั้งบ้านจะโดนยึดนะครับทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานกำลังจะตกงานกำลังจะเปลี่ยนงานทักหาผมนะครับก็ขอวัตถุมงคลไปบูชาแล้วก็ขอพรกับไอ้ไข่นะครับทักมาขอพรกับไอ้ไข่ให้หน่อยนะครับก็สำเร็จก็มียังไม่สำเร็จก็มีนะทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของเราด้วยนะอ่ะโอเคสิ่งที่2นะครับที่ผมจะแจกนะแต่นะครับการแจกของผมมีจำนวนจำกัดนะผมจะแจกเฉพาะนะครับเฉพาะคนที่ลำบากไม่มีจริงๆนะอยากจะให้ไปไอ้ไข่นี่ไปช่วยรักษาเขาไปช่วยชีวิตให้ดีๆขึ้นนะครับผมมีจำนวนจำกัดแต่ถ้าครบจำนวนจำกัดที่ผมแจกไปแล้วนะ ก็ ค่อยทักถามคุยกันได้นะครับตามไลน์นี้นะตามเบอร์โทรข้างล่างนี้แหละนะครับ นี่นะครับสิ่งที่2ที่ผมจะแจกคือผ้ายันผืนนี้เลย เป็นผ้ายันไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับเขาเรียกว่าเป็นผ้ายันสีชมพูนะครับพร้อมกันกับ กระปุกออมสินสีชมพูเป็นเซตเดียวกันนะครับเป็นเซตเดียวกันนะนี่นะครับ ความใหญ่นะครับใหญ่พอสมควรนะ เท่ากันกับกระดาษ A4 ได้ นะครับเท่ากับกระดาษ A4 ได้ ความสวยนะครับดูรายละเอียดดูตรงนี้เลยนะ เห็นไหมของแท้ต้องมีอย่างนี้นะครับต้องมีแบบนี้เขาเขียนว่านะครับในพยัญชนะเขียนว่า โชคดีมีลาภ เงินทองไหลมาเทมาค้าขายร่ำรวย ปลอดโรคปลอดภัยไร้อุปสรรค มีอายุยืนยาวส่งน้ำ63นะครับเป็นพยัญชนะปี63นะครับรุ่นส่งน้ำพร้อมกันกับกระปุกออมสินนะคนที่ผมนะครับแจกนะผมแจกผมไม่ได้เอาให้เป็นคู่นะอาจจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะแต่ใครที่อยากจะได้ของแจกก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะกดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามนะก็จะได้อันนี้ไปแต่นะครับผมจะขอเลือกให้นะก็ให้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้คอมเมนต์แล้วก็อาจจะพิมพ์นะครับสิ่งที่ พบเจอสิ่งที่อยากจะได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องยาวนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ไปความเชื่อนะครับความเชื่อความศรัทธาทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะสิ่งนี้นะครับผมไม่ได้พูดเพื่อที่จะให้ทุกคนงมงายนะผมพูดนะครับเพื่อที่จะได้วัตถุมงคลเนี่ยไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเราควรที่จะทำทุกอย่างให้เต็มที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าที่จะหาเงินนะถ้าเราไม่ เขาเรียกว่าไม่หาลู่ทางในการหาเงินไม่ขยัน ขอแต่โชคแต่ลาภอย่างเดียวนะครับพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว มันไม่มีทางที่จะเกิดผลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ผลการกระทำของเราทั้งหมดทั้งสิ้น นะโอเควัตถุมงคลอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะแต่ผมเชื่อนะครับตัวของผมนะผมเชื่อและศรัทธาในวัตถุมงคลถึงทำให้ผมนั้นนะครับมีชีวิตที่แข็งแรงอยู่ในทุกวันนี้และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตเรียกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโอเคนี่นะอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมนะครับในเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลเนี้ย บางคนอยากจะให้เกิดผลไวนะครับบางคนถามมาว่าทำไมไม่เกิดผลสักทีนะครับผมจะแนะนำอย่างนี้เลยนะ แนะนำว่าการที่วัตถุมงคลหรือว่าสิ่งที่เราบูชานี้จะเกิดผลขึ้นไว นะเราต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะถึงจะส่งผลบุญให้เกิดประโยชน์ไวๆที่สุด 1. นะครับเราควรที่จะขยันนะครับหรือว่าหมั่นทำบุญนะทำบุญทำทานนะครับ เรียกว่าการทำบุญนี่คือการให้สิ่งของจากคนที่เดือดร้อนคนที่ด้อยกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆการไปทำบุญตักบาตรนะการทำบุญสังฆทานทำอะไรหลายๆอย่างนะครับบูชาบุพการีนะครับ ตอบแทนพระคุณหลายๆสิ่งหลายอย่างจะช่วยนะครับเกื้อหนุนบุญที่เราทำอยู่กุศลที่เราทำเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันบรรจบนะครับขึ้นไปสู่ระดับหนึ่งก็จะทำให้บุญที่กำลังตอบสนองเราเนี่ยบุญที่เราเคยทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ไม่รู้นะครับเขาจะอาจจะส่งผลให้เรานั้นสิ่งขอพรของเรานั้นประสบผลสำเร็จนะครับทำให้ชีวิตของเรานี่ดีขึ้นนะหยิบจับอะไรก็คล่องไปหมดนะไม่มีการติดไม่มีการขัดนะจากกำลังจะติดขัดกำลังจะช็อตแต่ก็มีสิ่งที่ดีๆเข้ามามีคนดีๆเอื้อมมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับนี่นะครับบุญกุศลนะครับควรสร้างอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าเราจะสร้างแค่ช่วงที่เราต้องการ ให้เกิดผลเท่านั้นนะเขาเรียกว่าถ้าเราสร้างเฉพาะช่วงเวลาเวลาหนึ่งนะมันเหมือนกันกับว่าเราทำบุญนั้นเพื่อที่จะให้ได้รับผลตอบแทนนะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์นะมีความสุขนะครับก่อนที่จะทำบุญพรุ่งนี้นะครับโอ้ผมจะไปทำบุญที่วัดนะพรุ่งนี้ผมจะเอาเสื้อผ้าเอาของอาหารไป ให้กับเด็กน้อยนะให้กับคนที่ขาดโอกาสนะเฮ้ยผมมีความสุขจังเลยนี่เขาเรียกว่าการมีความสุขนะครับก่อนที่จะทำบุญนะก็เป็นอานิสงส์นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกเลยจงมีความสุขในขณะที่เราได้ทำบุญ วันนี้เราได้ทำบุญกำลังจะทำบุญเนี่ยกำลังจะทำบุญตักบาตรเฮ้ยเรามีความสุขจังเลยที่เราได้มีโอกาสทำบุญ ในวันนี้นะครับหรือว่าบางครั้งเราไปทำบุญตักบาตรกับพระเกจิหรือว่าพระธุดงค์พระที่ เราอยากจะทำนะครับพระองค์ไหนก็ได้เราทำโอ้โหเรามีความสุขนะในขณะที่เรากำลังทำบุญตักบาตรเรามีความสุขที่เรามีโอกาสที่จะได้มาทำบุญตักบาตรให้กับพระเกจินะทั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะครับนะ เวลาเราเอาของไปให้นะครับเวลาบางคนหลายๆคนอาจจะทำคลิปขึ้นมานะครับอาจทำคลิปขึ้นมาเห็น คนที่ขาดโอกาสแล้วก็ไปช่วยเหลือนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะก็เลยส่งผลบุญให้เรานั้นนะครับมีความสุขในขณะที่ทำบุญนี่คืออานิสงส์นะครับที่ส่งผลให้ชีวิตของเราเนี่ยหรือว่าจิตใจของเราเนี่ยดีแล้วนะเกิดสิ่งดีๆขึ้นมาแล้วอย่างน้อยเราก็มีความสุขแล้วในที่เราทำบุญนะ อย่างที่3นะครับเขาเรียกว่าเราควรที่จะมีความสุขหลังที่ทำบุญนะความสุขหลังจากการทำบุญคืออะไร อาจจะผ่านไปสักระยะเวลาปี2ปีหรือวัน2วันนะครับอย่างเช่นเมื่อวานเนี้ยนะครับเราได้ไปทำบุญ เลี้ยงพระ นะเราได้ไปทำบุญเลี้ยงพระเราก็พอวันนี้มาปุ๊บเฮ้ยเรายังคิดถึงอดีตเฮ้ยเมื่อวานเราไปทำบุญเลี้ยงพระตั้ง100 องค์ตั้ง9องค์นะ เรามีความสุขจังเลยเรามีโอกาสที่ได้สร้างสะสมบุญเพื่อที่จะให้ท่านนั้นนะครับได้ปฏิบัติ ต่อเพื่อสืบทอดศาสนาอะไรประมาณนี้นะครับเราก็มีความสุขหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเคยทำมาตั้งแต่อดีตเราคิดย้อนเรามีความสุขนี่นะครับเขาเรียกว่ามีความสุขในขณะที่ทำบุญทุกอย่างนะครับถ้าเรามีความสุขในขณะนั้นนะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับ นะเห็นไหมนะครับสิ่งที่ดีๆเราอยากจะให้บุญเกิดกับเราเยอะๆอานิสงส์เยอะๆในการทำบุญเราต้องมีความคิดประมาณนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิด ในการใช้ชีวิตในการที่ผมทำบุญนะอย่างเช่นนะครับปัจจุบันนี้คือตัวผมนะครับก็ เร็วๆนี้แหละนะครับก็ได้ เอา เขาเรียกว่าปัจจัยนะครับก้อนหนึ่งนะไปซื้อองค์พระพุทธรูปนะครับองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะแล้วก็เอาไปถวายวัด นะที่บ้านเกิดนะครับ1องค์ก็เป็นองค์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับราคาก็ประมาณ 7-8 หมื่น 90,000 นี่แหละนะครับก็เป็นเหมือน ไปเหมือนเป็นช่วยเป็นเจ้าภาพนะครับ เพื่อที่จะ สร้างสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมาเป็นสร้างวัตถุมงคลให้คนได้กราบไหว้ถวายวัตถุมงคลให้กราบไหว้ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ ใหญ่แล้วนะครับนี่นะครับเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยอนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยสาธุไปกันกับผมนะครับอยากจะให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้รับนะได้รับสิ่งดีๆ สิ่งดีๆสิ่งที่ผมได้ทำนี้นะครับขอให้ ดลบันดาลเกิดผลให้ทุกคนทุกท่านที่ได้ดูอยู่ในตอนนี้ได้อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วยนะให้มีชีวิตที่แข็งแรงร่างกายที่แข็งแรงคิดดีทำดีชีวิตขอให้ชีวิตดีๆเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะถึงไม่ชีวิตไม่ปังๆไม่เขาเรียกว่าไม่หวือหวาแต่ขอให้มีความสุขทุกขณะในการใช้ชีวิตแค่นั้นก็พอแล้วนะ